โอ้โห ชะเอมขี่ม้าดีๆสิลูก ไหนขี่ม้ากู้กู้ก่อน โอ้โห ไหนขี่ม้าแม่ดูก่อน ขี่กันยังไงลูก เร็วขี่ม้าให้แม่ดูหน่อยเขาขี่กันยังไง อ่า อ่ะ ม้ากุบกับม้ากุบกับม้ากุบกับม้าม้ากุบกับอือหือ อันนี้ใช้ยานพาหนะประหยัดน้ำมันใช่ไหม ใช่ไหมคะคุณหนูชะเอม